มะขามทักทายพี่ๆก่อนฮะ วันนี้ อยู่กับแม่ ไม่ใช่ <laughs> อยู่กับน้า น้าก็พูดผิดพูดถูก โอ๊ยตายแล้ว วันนี้นอนทั้งวันเลยนะคะเด็กๆ คุณแม่ไม่อยู่ก็จะต้องพักผ่อนเอาแรง เก็บแรงไว้แล้วก็ตอนเย็นก็ออกมาสอดส่องนอกบ้าน มะขาม สวัสดีครับก่อน จะเตะเหรอ จุ่ม จุ่ม มาจุ่ม จุ่มขอส่องเพื่อนบ้านก่อนนะคะทุกคน แล้วก็แพลนไปที่พี่ขามของเรา อยู่ที่เดิม เราเหมือนเดิม ไม่ต้องมากายกรรมนะบนเก้าอี้นะมีตกนะลูก แต่ก็ตามเคยนะ ขึ้นบนแท่น ต่อด้วยท่า สไลด์เปล่า สไลด์ตัวนอนเปล่า เตรียมเผือกชาวบ้าน ดูตูมแบบขาเผือกของจริง จ้องเขม็งเลย จ้องเขม็งเลยมีหันมามองด้วยสายตาแบบ นินทาจุ้มทำไม พี่ขามสไลด์ตัวนอนละ นี่ ไม่ทัน ไม่รู้เป็นยังไงนะทุกคน ขึ้นแท่นนี้ทีไรอ่ะ มันจะต้องเป็นท่านี้ตลอดเลยอ่ะ ท่าเขาเท่เปล่า วันนี้นอนเป็นเลข7เลยนะอย่าบังนะอย่าบังนะอย่าบัง พี่ส่องชาวบ้านอยู่นะอย่าบัง จะถ่ายอะไรพี่นักหนา อยู่บ้านกันนะฮะ ก็ไม่รู้จะพาทำอะไร นะก็ขี้เกียจ <laughs> จะพาเล่นนะก็ขี้เกียจ ได้แต่หลอกหนา หลอก หลานหมาเอามาแหล่นเล่น แต่น้าไม่วิ่งด้วยนะนะขี้เกียจ นี่คือพี่ขาม ตัดภาพมาที่ ปะจุ๊ อะไรเลยนะอะไรเลยอะไรเลย ตุ้มงงเลยเนี่ยอะไรอะไรส่องตุ้มทำไม เมื่อกี้ไปกวนน้าอยู่น้านอนของน้าอยู่ดีๆตุ้มก็ไปเรียกน้าออกมาพอน้าออกมา ตุ้มก็เฉยๆอ่ะ โอ้ถ่ายขามดีกว่าขามบอกว่าถ่ายขามดีกว่า ถ่ายขามดีกว่ามีขิงกันเล็กน้อยนะฮะระหว่างพี่กับน้อง นะรู้สึกดีจังเลยอ่ะจะได้แบบ จะได้เหมือนโดนแย่งมั่ง ตูมแย่งน้าหน่อยสิลูก บอกสินี่นะตูมนี่นะตูมนะพี่ขามห้ามยุ่งเร็วๆมาขิงกันเร็ว ทำไมทีแม่แล้วก็ขิงแย่งกันกัดกันหย่องกัน ทำไมนะไม่มีใครสนใจมั่งเลยอ่ะ ทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย สนใจนะหน่อย ขิงกันแย่งนะหน่อยเร็ว มา น้องขาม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  ใกล้ก็เบลอ หรือเธอไม่ชัดเจน อยู่ใกล้กันก็เบลอ จุ๋ม เนี่ยน้ากำลังกอดพี่ขามอยู่นะรู้เปล่าอยู่นะกอดพี่ขามแล้วเนี่ย นะกอดพี่ขามอยู่ กอดอยู่เลย จุมสนใจหน่อย จุมขิงเร็วนะกอดพี่ขามนะรักพี่ขามจังเลยตูมไม่เห็นแย่งนะเลยอะ อ่ะพี่ขามก็จะให้มืออย่างเดียว อ่ะโอเคให้รอเท่แล้ว ให้มือเก่ง น้องจุม เร็วจุมขิงกันแย่งนะเร็ว ว้าเด็กๆเนี่ย ไม่มีอะไรฮะทุกคน วันว่างๆ ของหมาสองตัวกันนะขี้เกียจอีกหนึ่งคน ก็จะเป็นประมาณเนี้ย เดี๋ยวไปนั่งดีกว่าหลานๆจะวิ่งไปหาหรือเปล่านะ ตัดภาพไปที่ น้าไปนั่งรอขอเก็บช็อตหลานๆดีกว่าทุกคน วัน เนียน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  เอาขาหายขาหายขาตกล่องไปแล้ว <laughs> ดูขาตกล่องมาโตมทำไปเรื่อยเลยเราเนี่ย ท่าเท่นะเนี่ยมีย่อด้วยเอาว่ายย่อฮะ <laughs> ตุ้มว่ายย่อเหรอลูก เล่นมายากลด้วยเอาขาหายข้างหนึ่ง แขนหายแขนหน้าหาย ปากก็พร้อมจะงับ โต๊ะยายนะเนี่ยรู้ไหม โซฟาไม้ที่ต้องมีทุกบ้านไงเข้าใจไหมตูม มันก็อยู่คู่กับประเทศไทยมาช้านาน ลูกระวังตกนะตูม หนูก็ไม่ได้ตัวเล็กๆนะลูก สั่น ด็อกวอล์กไม้เท้ายายลูกไม้เท้ายาย จะไปยังไงต่อดีนะ จะไปยังไงดีนะ ไปทางไหนดีนะขาก็สั่นๆ มันก็จะเปรี้ยๆจะลงไม่ลงจะลงไม่ลงขาก็สั่นเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีไปต่อไหมของกินมีไหม ดมดมดูก่อน ลงไม่ลงลงไม่ลงลงดีไหม มอไซค์น้ำมีของกินซ่อนอยู่เปล่าลงดีกว่า ไปต่อไม่ไหว รู้สึกขาสั่น <laughs> อากาศตอนเย็นๆมันดีอะนะ เราก็ออกมา นั่งเล่นกันนะ พี่นั่งบนจากุชชี่ น้องเป็นบ่าวน้องก็ต้องนอนอยู่ที่พื้น ตามคอนเซปต์ ประตูหมามอม เท้าไม่เคยสะอาด ดูชัดๆนะว่าเท้าไม่เคยสะอาดจริงๆลำขาอวบๆอาจจะขาวแต่มาเจอเท้าเหมือนใส่ถุงเท้าอยู่ ถุงเท้าสีน้ำตาลนิดหน่อยนะไม่ได้บูลลี่นะอ้วนของนะ กราดไปที่คุณชายสุดหล่อของนะ พ่อหมาฮุลู พ่อไซบีเรียน เป็นไง ส่องตรงๆก็สู้กล้องได้อยู่นะแต่ถ่ายเยอะๆก็ไม่ค่อยโอเคนะนะ เพราะพี่ไม่รู้จะเก๊กมุมไหนแล้วน่าจะถ่ายอะไรนักนะ บรรยากาศยามเย็น ไม่มีเนื้อหาสาระอะไร